Be strong.
ถ้าหากจะพูดถึงพระพุทธรูปที่ชาวไทยกราบไหว้มากที่สุด คงไม่มีใครไม่รู้จักกับพระพุทธชินราช ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกมาอย่างยาวนาน และวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอประวัติของพระพุทธชินราชให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับ พระพุทธชินราชนั้นประดิษฐานอยู่ณวิหารด้านตะวันตกในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระยาลิไทย พระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย พร้อมกับพระพุทธชินสี พระศรีศาสดา และพระเหลือ ซึ่งพระพุทธชินราชนั้นได้รับการยอมรับว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดองค์หนึ่ง และยังเป็นพระพุทธรูปที่นิยมจำลองกันมากที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้นะครับ ยังเป็นพระพุทธรูปที่ประชาชนชาวไทยให้ความศรัทธาและนิยมเดินทางมากราบไหว้มากที่สุดในประเทศอีกด้วย พระพุทธชินราชนั้นไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างในสมัยใด คงมีแต่พงศาวดารเหนือ ซึ่งเป็นเอกสารที่เล่าถึงตำนานเมืองเหนือเรื่องต่างๆ ซึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาถูกเรียบเรียงขึ้นใหม่ โดยพระวิเชียรปรีชาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ที่อ้างถึงกษัตริย์เชียงแสน พระนามว่าพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก ซึ่งเป็นผู้สร้างพร้อมกับสร้างเมืองพิษณุโลก และพระพุทธรูปอีกสององค์ นั่นก็คือพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชนิพนธ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติการสร้างพระพุทธชินราช พระพุทธชินสี และพระศรีศาสดา ในชื่อตำนานว่า ตำนานพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีและพระศรีศาสดา ในหนังสือวชิรญาณวิเศษ โดยใช้พงศาวดารเหนือในการอ้างอิง จึงทำให้มีเนื้อหาหลักคล้ายคลึงกัน แต่เพิ่มเติมคือการสร้างพระเหลือ ซึ่งจะมีการระบุศักราชในการสร้างพระพุทธรูปทั้งสามองค์ไว้ดังนี้ครับ พระพุทธชินสีและพระศรีศาสดานั้นหล่อขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ ร้อยเก้าสิบแปด และพระพุทธชินราชหล่อขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ลักษณะทางพุทธศิลป์ของพระพุทธชินราชนั้น จะมีพระเกศรัศมียาวเป็นเปลวเพลิง พระเกศาขดเป็นก้นหอย มีขนาดใหญ่ วงพระพักตร์ค่อนข้างกลม ไม่ยาวรีเหมือนผลมะตูมเช่นพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัย ซึ่งจะมีพระอนุโลมพลิกอยู่ ระหว่างพระขนง พระวรกายนั้นจะอวบอ้วน มีสังคายาว ปลายหยักเป็นเขี้ยวตะขาบ ฝังด้วยแก้ว นิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่นั้นจะยาวเสมอกัน ฝ่าพระบาทแบนราบค่อนข้างแคบ เมื่อเทียบกับพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยแล้ว จะมีส้นพระบาทยาว มีรูปอารวก ซึ่งเป็นรูปยักษ์ และรูปท้าวเวสสุวรรณ ที่จะหล่อด้วยทองสำริดเฝ้าอยู่ที่พระเพลาเบื้องขวาและเบื้องซ้าย ตามลำดับ ซึ่งจะมีซุ้มเรือนแก้วและสลักด้วยไม้ อีกทั้งยังลงรักปิดทองประดับด้วย พระปิศปางปราณีต ซึ่งจะอ่อนช้อยและจะเน้นในด้านพระวรกาย ซึ่งจะมีความงดงามมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งความเชื่อหากอธิษฐานจิตขอพรใดๆ พระพุทธชินราชจะประสบผลสำเร็จนานับประการ จะช่วยในการขับเคลื่อนอาชีพ การงาน ธุรกิจ ให้ก้าวหน้าอย่างไม่ขาดสาย ขอสิ่งใดก็จะประกอบไปด้วยความดีงาม และมักจะประสบผลสำเร็จ พระพุทธชินราชนั้นจะช่วยปัดเป่าสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี และจะทำให้ผู้ที่บูชานั้นมีความดีประดับอยู่เป็นนิจครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระพุทธชินราชของร้านวรันธรเรา ซึ่งมีมากมายหลายแบบให้ท่านได้เลือกสรรเลยนะครับ ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่ออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมและดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ หรือถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะติดต่อพูดคุยกับเรา สามารถติดต่อได้ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ